อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย กินข้าวยังวันนี้กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินช้าๆบอลกินช้า
กินตอนเช้า ตอนเที่ยงกินยังตอนเที่ยง
กินแล้ว
เดี๋ยววันนี้กินขนมนะ
อ่า
มีขนมโดนัท
อ่า
ขนมโดนัทแม่น้องอาร์ม
อ่า
ครับสิ
ครับ
ได้ไงต้องครับรู้เปล่า
ผมครับ
นอนแล้ววันนี้ นอนเพิ่งตื่นแล้ว
ไม่กินครับ
ไม่มองหน้าบ้างเลย มองหน้าโชว์หน้าหล่อๆหน่อยดิ
เพราะว่า
<laughs> โชว์หน้าหล่อๆหน่อย อร่อยไหมขนมตัวนี้ขนมอร่อยไหม
อร่อย
นี่ ขนมญี่ปุ่นนะนี่รู้จักเปล่า
เลือก
รู้จักเคยกินเปล่า
ไม่เคย
ไม่เคย อ่านว่าอะไรรู้เปล่าดูข้างซองเลย ข้างซองนี่อ่านว่าอะไรนี่ข้างนี้ข้างนี้อ่านว่าอะไรรู้เปล่าอ่านหนังสือออกเปล่า
อ่านว่าอะไร
อ่านดูสิอ่านว่าอะไร
โลตัส
โลตัสอือหือไหนดูดิ โอ้โหม่อนอ่านออกแล้ว อือหือ ม่อนอ่านหนังสือออกเลยไม่ โอ้โหเก่งมากเลยนี่ โอ้ม่อนเก่งนะอ่านหนังสือออกด้วย ขนมโลตัส เขาเรียกเป็นขนมอะไร ขาอะไร
โลตัส
โลตัสนี่ โลตัสอะไรอ่านว่าอะไรนะ
น่องไก่
โลตัสน่องไก่ ม่อนเก่งมากเลย โอ้ ม่อนนี่ อ่านหนังสือออกนะฮะ ม่อนนี่จบ
นะ
ปอะไร
ป.5
จบป.5
ป.5
ยังไม่จบป.6 เหรอ
ยังไม่จบป.6
โอ้จบป.5 โอ้จบ5ก็เก่งแล้วเนี่ยอ่านหนังสือออกเลยม่อนเรียนเก่งปะ ม่อน
เก่ง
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 ท่อง A B C Z ได้ป่ะ ภาษาอังกฤษนะ
A B C cat
A B C Z
ต้องไม่ได้
ท่องไม่ได้ บวกเลขเป็นป่ะ ม่อนบวกเลขเก่งไหม ฮะ
ฮะ
บวกเลขเก่งไหม
เก่งครับ
อ้าว1 บวก 1เท่าไหร่
2
2 2 บวก 2
4
4 4 บวก 4
8
8 8 บวก 8
12
เอาใหม่8 บวก 8เท่าไหร่
8 บวก 8ได้ 16
16โอ้ถูกต้อง16 บวก 16
32
โอ้โหเก่งอะ โหม่อนเก่งมากเลย คูณได้เปล่า คูณได้ไหม
คูณได้
2 คูณ 2ได้เท่าไหร่
4
2 คูณ 2ได้ 4เหรอ
อะไรประมาณกี่
โอ้ได้ 4ได้ 4 2 1 2 คูณ 1ได้เท่าไหร่
2 คูณ 1ได้ 2
ได้ 2 2 คูณ 2
4
4โอ้โห2 คูณ 3
6
6เก่งว่ะ2 คูณ 4
6
6 2 คูณ 4เป็น 6เหรอ คิดดีๆสิ
2 คูณ 4เป็น 6
<laughs> เมื่อกี้2 คูณ 3ได้ 6นะ อันนี้2 คูณ 4
ได้ 6 ได้ 6
ได้ 6ได้ 8สิ
8
เก่งอะม่อนเก่งเลยเนี่ย ลบเป็นไหมลบเป็นไหม
ลุกเป็นแบบ
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน2 2 ลบ 2ได้เท่าไหร่
2 ลบ 2ได้กี่
<laughs> 2 ลบ 2ได้ 4
2 ลบ 2ได้กี่
นะ นั่งดีนั่งดีนั่งกินดีๆนั่งกินดีๆนั่งกินดีๆ4 บวก 4เอ้ย4 ลบ 4
กี่ลบกี่ได้ 8
4 ลบ 4ได้ 8นี่จบป.5 นะ4 ลบ 4ได้ 8 4 ลบ 4ก็เหลือ 0สิ ใช่ไหม
ใจ
ใช่3 ลบ 2ได้เท่าไหร่
3 ลบ 2ได้ 6
ได้ 6เอาแล้ว เริ่มมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลยนะยังบวกเก่งคูณเก่งอยู่เลยลบไม่ได้อีก
แล้ว
เขียนชื่อตัวเองได้ป่ะ
ถึงร้อย
ม่อนชื่อจริงชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่อจริง จำได้ป่ะจำชื่อตัวเองได้ป่ะ
ปัญญาอ่อน
อะไรนะ
ปัญญาอ่อน
ชื่อปัญญาอ่อน นะ
ไอ
<laughs> คนอะไรชื่อปัญญาอ่อนไม่ใช่ใช่ชื่อจริงๆอะ
พระนันแก้วงาม
จรัญ
พระอนันต์แก้วงาม
สุขอนันต์แก้วงาม
ใช่โทดังๆแก้วงาม
โอ้โหชื่อ โอ้โหชื่อเพราะมากเลย คุณครูชื่ออะไรคุณครู
คุณครูชื่อ
จำได้ปะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ มีเพื่อนป่ะเพื่อนชื่ออะไรบ้างรู้ป่ะ
มี
เพื่อนผู้หญิงผู้ชาย
เพื่อนปากกา
เพื่อนปากกา ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย ชื่ออะไร
ตามชื่อ
อะไรนะ
ตามชื่อ
ตามชื่อ ม่อนมีแฟนยังมีแฟนยังมีแฟนยัง
แฟน
มีป่ะ
เมีย
มีแล้ว แฟนคนที่ไหน
ปะการัง
แฟนคนที่ปะการัง <laughs> แฟนปะการังเหรอ
ใช่
ชื่อเลยว่าอะไร
กูเกิลภูมิ
<laughs> แฟนสวยไหมใช่แฟนสวยป่ะแฟนสวยป่ะ
ไม่สวย
ไม่สวย ม่อนก็รูปหล่อน่าจะแฟนน่าจะสวยนะ
อ่า
แฟนคนบ้านเดียวกันป่ะ
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
เหรอ แล้วคิดถึงแฟนไหม
คิดถึง
คิดถึง ได้โทรไปหาแฟนมั้งเปล่า ม่อนมีโทรศัพท์เปล่า
ไม่มี
ไม่มีอลิสติดต่อแฟนได้ยังไง
ติดต่อได้
ติดต่อได้ติดต่อทางไหน
ฮะ
ติดต่อทางไหนอะ
ติดต่อไม่ได้
<laughs> ติดต่อไม่ได้ เอาเราไปเอาขนมญี่ปุ่นนะ
อร่อย
โอ้ม่อนเก่งนะม่อน อ่านหนังสือออก มาจับมือแล้วจะไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับ
ฮะเอาบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย